สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะ หลังจากทำกระถางมดจากลูกตีนเป็ดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะใช้กระถางปลูกต้นไม้แล้วค่ะ ย่าต้อยก็จะใช้ ว่านงาช้างซึ่งเพาะไว้ตอนนี้เขากำลังเป็นต้นเล็กๆอยู่นะคะ ก็ยังสามารถที่จะอยู่ในกระถางนี้ได้นานอยู่ค่ะ ปลูกเข้าไปในกระถางมดน้อยนะคะ แล้วก็จะดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเขาจะอยู่ได้กี่เดือน ใส่ดินเข้าไปแล้วนะคะ ดินอาจจะแห้งไปนิดนึง ใส่ไปให้แน่นก่อน แล้วก็เราก็จะฉีดน้ำพรมน้ำให้เขาชื้นให้เปียกนะคะ ค่ะ ใส่ดินเข้าไปเพิ่มให้เต็มเลยนะคะ แล้วก็กดให้แน่นนิดนึงค่ะ เป็นการพยุงต้นว่านไปในตัวนะคะ เสร็จแล้วก็พรมน้ำให้ชื้นอีกรอบหนึ่งก็เป็นเสร็จนะคะ แล้วมาดูว่า อีกกี่เดือนเราถึงจะต้องเปลี่ยนกระถาง ถ้าเขาโตเต็มที่สำหรับที่จะอยู่ในตรงนี้ได้เราก็ต้องย้ายเขาออกนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆชอบใจ ถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งให้ย่าต้อยด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ